สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับ วันนี้ครับดันดอยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ ช่องแคบครับ โอ้เป็นไรพี่สามเสือ พี่สามเสือจอดครับโอ้โหระหว่างกลางครับ รถก็ค่อนข้างหนาแน่นครับโอ้ปูนเต้าครับโอ้โหทรงเดียวกันเลย นี่ครับนี่ครับห้าแยกครับห้าแยกครับเจ้าของหมอนครับ นี่ครับห้าแยกครับนี่ครับหมอนหมอนหมอน ห้าแยกครบ อย่างว่าเรามีเขาก็ดันไปครับแทรกในเกาะกลาง ผมไม่ค่อยสบายมาหลายวันครับเสียงแตกครับ ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วครับแต่ก็ยังแบบว่ายังไม่หายดีครับ รถเป็นไรครับ รถน่าจะยกหัวน่าจะเสียครับ อันนี้เราน่าจะ ช่วยอะไรเขาไม่ได้ครับ อีซูด้วย130น่าจะความร้อนขึ้นเยอะครับ โอ้โหดันมาเมื่อกี้นี่ครับนี่ก็ขึ้นเหมือนกันครับนี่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 ครับเกือบเต็มเลยครับนี่ ต้องค่อยๆถอนครับ ต้องเบาๆลงครับต้องดูความร้อนนะครับไม่ดูไม่ได้นะครับ แบบเผลอแป๊บเดียวนี่ความร้อนขึ้นแล้ว เราแค่ยกคันเร่งนะครับไม่ต้องแบบว่าดันมากครับ มันก็เดี๋ยวมันก็ลงครับแป๊บเดียวครับ แต่เราก็ดูครับอย่าให้มันไปถึง อย่าให้มันถึงขีดแดงครับ เรื่องความร้อนนี่มันเป็นหลายปัจจัยครับมีหลายปัจจัยที่ให้เรารู้โหเยอะมากครับ ทั้งหม้อน้ำตันทั้ง น้ำยาเสื่อมสภาพทั้งฟรีปั๊มทั้งโอ้โห วาล์วน้ำโอ้โหเยอะครับ ตอนนี้ก็ถนนชื้นๆครับเปียกครับเปียกเลยครับ ฝนก็ หยุดลงไปแล้วนะครับ แม่สอดนี่ครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ น้ำท่วมหมดแล้วครับ นี่ครับนี่ครับความร้อนลงแล้วครับเห็นไหมครับ ลงแล้วครับ แต่เราก็ต้องคอยดูครับเราต้องคอยดูความร้อนครับ รถขึ้นเขานี่ต้องคอยดูความร้อนเลยครับมาลำดับหนึ่งเลยครับ อยู่หน้าพวงมาลัยครับอย่าเผลอไม่ได้ครับถ้าดัน เพลินๆไปนี่เรียบร้อยเลยครับ หม้อน้ำระเบิดแน่ครับความร้อนฮีท ตอนนี้7 โมงกว่าแล้วครับ รถยังค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เขาขึ้นเช้านะครับเพราะเมื่อคืนฝนตก ครับ โอเคครับเดินทางก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่พะวอแล้วครับ ตอนนี้ 8:30 กะว่าไปถึงแม่สอด 9 โมงพอดีครับ ไม่รีบไม่รีบ รถสายลงก็ มีหลายอยู่ครับ โอ้ ไอ้งัวเริ่มออกแล้วงัวเริ่มออกแล้วงานผมจะออกแล้วหัวอาหาร งัวมาแล้ว โอ้รถตู้ดันครับตึ๊ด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  คอมเลนด้วย <coughs> โอ้ยยังไอไม่หายเลยครับ ไม่ค่อยสบาย โอ้รถกระบะดันกันแล้วครับโอ้โหควันดำปื๊ด เปิดไฟพอมากโอ้ เอาแล้วครับแข่งกันขึ้นเขาครับโอ้โหควันดำเลย โอ้สองคันครับตูดด้อยเหมือนกันเลยโอ้ปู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  ยังไงครับยังไงครับโอ้โห เปิดไฟพอมาแค่นะครับ เลนซ้ายติดครับ โอ้โห ทรงดีมีทรงนี่ โอ้โห นิ้วสอดไม่ได้ <coughs> กระจกทัชสแควร์โอ้โห วัยรุ่นวัยรุ่นคอกซิ่ง โอ้โหบรรยากาศสวยๆงามๆเลยครับผมวันนี้ ท้องฟ้าเปิดแล้วครับโอ้โหฝนตกจริงๆครับฝนตกจริงแล้ว ตกทุกวันตกตลอดโอ้โห วันนี้ แดดออกบ้างเถอะ โอ้ตอนนี้ก็เกิดอาการหิวข้าวแล้วครับ บรรยากาศก็ยังค่อนข้างดีอยู่ครับ รถน้ำมันโอ้ก็ช่างกิโลไปกันหมดแล้วโอ้วันน้ำเปิดโอ้ โอ้100 กว่าเลยขนาดนั้นโอ้โหวิ่งเป็นร้อย160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้60แล้ว กำลังชั่งน้ำหนักครับ รถพวกก๊าซพวกรถอะไรเงี้ยครับ นี่จุดพักรถครับ โอ้ย โอ้แดดออกแล้วครับโอ้โห ในรอบ2 อาทิตย์ครับแดดออก โอ้โหหญ้าโดนแดดนี่แบบว่าเขียวชอุ่มเลยครับ โอ้โหสั่นแล้ว โอเคครับผมขอเดินทางก่อนครับ ยังไม่ได้ลงครับ เรืออยู่ฝั่งนู้นครับ เอาเรืออยู่2 ลำ รอเรือครับอันนี้เขาลงเขาไปแล้วครับ2 ลำ ลงครับฝั่งนู้นอีกครับ นี่ครับ กำลังขึ้น
จริงไหมวะไอโฟน
ก็รออยู่ครับฝั่งนี้ อันนี้อยู่ แม่น้ำเมยนะครับนี่ครับแม่น้ำเมย อันนี้เนี่ยติดแม่น้ำเมยนะครับ อยู่บนเรือครับตอนนี้ รอเรือฝั่งนู้นครับ ลูกน้องนี่ กำลังจะกินข้าวครับ โอ้ดูน้ำครับ น่าจะอีก พักใหญ่ครับกว่าจะได้ลง เรือคันนู้นต้องรอเรือคันนู้นหมดก่อนครับเรือว่างแล้วก็ มีเรืออยู่2 ลำครับ สลับสับเปลี่ยนกัน ต้องรอเรือว่างครับ เฮ้ย ไม่ซาวอ่ะ เดี๋ยวพอดีไอ้นู้นเสร็จพอดีมานี่ไม่ได้กินข้าวนะ ยังไม่เสร็จเลยนะ มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหม เอานี่ไปนู่นเลยเหรอ อันนี้นี่ไปนู่นได้ไหม ฮะ
ไม่รู้สนใจหรือเปล่า